ก็เจริญสุขทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ด ตามธรรมดาแล้วก็ คุ้นเคยกันดีนะ แต่ก่อนอื่นเราก็ มีศีลกันก่อน เรามีกันแบบง่ายๆ ให้ทุกท่าน ตั้งใจ วันหนึ่งเรารักษาศีลห้าให้ครบ จิตของเราก็ ผ่องใส ทุกท่านตั้งใจดี เปล่งวาจาตาม ตามภูมิธรรมนะ ใครศีลห้าก็ศีลห้า ใครศีลแปดก็ศีลแปด สำหรับฆราวาส ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการลักทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าขอเว้นจากการพูดโกหก ข้าพเจ้าขอเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติด เมื่อเรา น้อมระลึกรักษาปฏิบัติในศีลห้าทุกวันทุกวัน ชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญ วันนี้ หัวข้อธรรมก็คือ ใครที่ ดวงตก ทำกินไม่ขึ้น ปัญหารุมเร้า เรามาดูว่าเราจะแก้ยังไง แต่ก่อนอื่น เราบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมกัน และทำตามเพื่อความเจริญของชีวิตที่แท้จริง ทุกท่านตั้งใจ สาธุอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมกราบบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระธรรมเจ้า องค์สมเด็จพระสังฆเจ้า หลวงปู่สดวัดปากน้ำ คุณมารดา คุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และจะมีขึ้นในอนาคต ต่อไปเป็นการขอขมากรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน ต่อคุณพระพุทธเจ้า ต่อคุณพระธรรมเจ้า ต่อคุณพระสังฆเจ้า ต่อคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ต่อคุณมารดา คุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ต่อสรรพสัตว์โลกน้อยใหญ่ ต่อหน้ารับหลัง ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และจะมีขึ้นในอนาคต ขอคุณพระรัตนตรัยได้โปรด งดโทษกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในการปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลาย เพื่อเป็นอภัยทานตั้งแต่ปัจจุบันนี้เถิด เมื่อเราบูชาคุณพระรัตนตรัยขอขมากรรมและอโหสิกรรมให้กันแล้ว ให้ทุกท่านพยายามทำวันละหนึ่งครั้งอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ใครทำวันละหลายๆครั้งได้ยิ่งดีเพราะจิตเราจะ เบาและปลอด โปร่งโล่ง นะต่อไปเป็นการถวายมหาทาน เช่นเคยอาตมาก็จะใช้ปัจจัยตามกำลังนะ ข้างบนนี้เป็นวัดป่าอย่างว่าเป็นวัดบนภูเขานะอาตมาก็มีปัจจัยตามกำลังนี่แหละ ทุกท่านก็จะได้รู้ว่าเออมันไม่ต้องใช้ ทรัพย์อะไรมากมาย แค่เรามีปัจจัยเพื่อเป็นวัตถุทานเท่านั้น วันนี้อาตมาก็ใช้เหรียญห้าบาทนะ ใช้เหรียญห้า แต่เวลาเราถวายทานแล้ว อานิสงส์ไม่ใช่แค่ห้าบาท นับประมาณไม่ได้ใช้คำว่านับประมาณไม่ได้ เอาทุกท่านตั้งใจดีใครที่พร้อมแล้วก็น้อมจะมีบาทหนึ่งสองบาทห้าบาทสิบบาทได้หมดนะ ตั้งใจว่าตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เงินปัจจัย ถวายเป็นมหาสังฆทาน มหาวิหารทาน มหาธรรมทาน ด้วยบุญกุศลในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ได้สำเร็จมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ความยากจนขัดสน ต้องอดต้องรอต้องขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายจะข่มเหงข้าพเจ้าไม่ได้ น้ำดินไฟลมจงสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่เป็นโทษแก่ข้าพเจ้า พยามารบริวารทั้งหลาย อย่าได้ช่องขัดขวางการบำเพ็ญบารมี ของตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ขอแผ่อุทิศบุญนี้ ให้ญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน แผ่อุทิศไปถึงพระแม่ธรณีพระสยามเทวาธิราชพญายมราชท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรสท้าวเวสสุบรรณท้าวสักกะเทวราชจอมเทพทั้งหลายแผ่อุทิศให้เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานสัมภเวสีทุกตัวตนนักรบโบราณและบริวารทั้งหลายจงสำเร็จและมีความสุขในบุญของข้าพเจ้าในการบัดนี้เถิด อาตมาก็จะใส่พานแล้วก็ไปใส่ตู้นะ ส่วนญาติโยมที่ อยู่ใกล้วัดก็ไปใส่ตู้วัดได้เลยส่วนญาติโยมที่อยู่ไกลหรือไม่โอกาสไม่สะดวกโยมก็โอนทางโทรศัพท์วัดใดก็ได้นะที่เขามีการปฏิบัติธรรมเพื่อชำระกิเลสเพื่อสร้างทางมรรคผลนิพพานโยมทำไปเถิดนะ เริ่มที่เราเริ่มที่หนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นร้อยเอง ทุกท่านเมื่อเราทำครบแล้ว ศีลเราบริสุทธิ์แล้ว ขมากรรมเรียบร้อยแล้ว ทานมหาทานอันยิ่งแล้วต่อไปเราจะเจริญเมตตาจิตคือแผ่ความสุขความเจริญแผ่ความดีของเราเนี่ย โดยมีคุณพระรัตนตรัยแผ่ออกไป แผ่ไปถึงสรรพสัตว์โลกไม่มีตัวตน แผ่ไปถึงสัตว์โลกที่มีตัวตน สรรพสัตว์โลกที่มีตัวตนก็คือผู้ที่ติดอยู่ในภพ สรรพสัตว์โลกที่ไม่มีตัวตนก็ขอใช้คำพูด ส่วนตัวนี้ คำพูดส่วนตัวนี้หมายถึงว่า ก็เป็นคำพูดของอาตมาเองว่าผู้ที่บรรลุหมดกิเลสแล้ว ท่านไม่ติดในภพสาม แต่ท่านก็อยู่ใน นิพพานสามารถมา เมตตาเราได้นะ ทุกท่านตั้งใจให้ดี นั่งในท่าสบายสบาย รวมใจสบายสบาย ตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องโล่งๆเวลาเราหลับตาสบายสบาย ทำความรู้สึกว่าเหมือนเรา เคลิ้มกำลังจะหลับตาเราเหลือบกลับขึ้นไปนิดๆเมื่อเราเหลือบกลับขึ้นไปเหมือนเราเคลิ้มจะหลับนะ หายใจยาวๆตามลมหายใจเข้าไปสู่อยู่กลางท้องตรงสะดือ เอาใจมาไว้ตรงนี้ เมื่อเราเอาใจมาไว้ตรงกลางท้อง นึกว่ากลางท้องของเรามีเส้นสองเส้นเป็นเครื่องหมายกากบาท ตัดจากสะดือทะลุหลังเอวขวาทะลุซ้ายตรงกลางจุดตัด เราจะนึกเป็นองค์พระ สีขาวสว่างใสขึ้นมาสักองค์อยู่กลางท้องก็ได้ หรือจะนึกเป็นดวงแก้วกลมใสก็ได้ ให้เรานึกขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใจเราไปจับ กับสิ่งภายนอก เพื่อไม่ให้ใจเราไปจับกับสิ่งภายนอก รวมใจให้ดี เมื่อเราใจเรานิ่ง ให้น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยด้วยคำภาวนาว่า สัมมา อรหัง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  เมื่อเราภาวนา เป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ดวงจิตดวงบุญดวงบารมีของเรา ก็ผ่องใสเต็มธาตุเต็มธรรม ใจของเราก็สงบ สุขุมนุ่มลึก ผ่อนคลายเบาสบาย ภาวนาไปเรื่อยๆก่อน สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง เมื่อใจของเราสบายเบา สุขชื่นแช่มชื่นดีแล้ว ให้แผ่เมตตาลงไปกลางท้ององค์พระนั่นแหละ สัมมาอะระหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมา อะระหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอะระหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอะระหัง ให้น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยมาเป็นกำลัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ นึกถึงความดี โดยมีคุณพระรัตนตรัยเป็นกำลังแผ่ออกไปไม่มีประมาณ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย ให้ท่านภาวนาไปเรื่อยๆ ทำใจให้สบาย สัมมาอรหัง ใจเราน้อมระลึกไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ท่องด้วย ปากอย่างเดียว ใจเราน้อมระลึกทุกคำว่า สัมมาอรหังเนี่ยเป็นคุณพระรัตนตรัย มาทับทวี ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ความดีทั้งหลายมีคุณพระรัตนตรัยเนี่ยแผ่ออกไปถึงภพสาม แผ่ไปทั่วภพทั่วจักรวาล ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย บุญกุศลใดๆก็แล้วแต่ ที่สรรพสัตว์โลกได้สำเร็จแล้ว โดยมีคุณพระรัตนตรัยเป็นประธาน ข้าพเจ้าขอสำเร็จในบุญนั้น อันนี้คือความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งนะ ให้ท่านภาวนาไปเถิดทุกค่ำเช้าใจเราต้องน้อมตาม สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายเถิด พยายามไม่รู้ตัวมีสติตั้งมั่น ใครจะภาวนาต่อไปก็ได้หรือใครจะ น้อมใจตามก็ได้ ก็ตามที่ อาตมาได้กล่าวไว้ หัวข้อธรรมก็คือ คนบางท่านบอกว่าดวงตก ทำกินไม่ขึ้น ปัญหารุมเร้า หลายคนก็บอกให้ไปทำอย่างนั้นสิ ให้ไปจุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้ง ถามว่าท่านทั้งหลายที่ฟังเนี่ยเคยทำไหม เขาบอกให้ไปจุดธูปสามสิบหกดอกกลางแจ้งแล้วขอขมากรรมนู่นนี่นั่น แล้วมันดีไหมอาตมาถามบางคน ก็ดี บางคน ก็ไม่เกิดอะไร เพราะอะไร เพราะว่าใจของเขา ยังไม่เข้าถึงและไม่เข้าใจ ถามว่าทำไมต้องจุดธูปสามสิบหกดอก ธูปนั้นหมายถึงอะไร เรายังไม่รู้ความหมายของธูปด้วยซ้ำ และสามสิบหกดอกนั่นคืออะไร เขาก็บอกว่าเป็นการปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ที่ว่ากันมาตามตามกันมา เราต้องเข้าใจกันว่าธูปนี้หมายถึงอะไร หมายถึงเครื่องหอมหรือของหอมที่เราเอาไว้บูชาสักการะ ผู้ที่เราสมควรบูชา เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนธูปนี้หมายถึงเครื่องหอมหรือของหอม นะ เราจะบูชาใครก็แล้วแต่ที่เรา น้อมจิตตั้งใจจะบูชาท่านด้วยของหอมเราก็ใช้ธูปของหอมนี่แหละจุด เพื่อบูชาเป็นการระลึกถึง นะแต่ถามว่าเราไปจุดจุดกลางแต้งสามสิบหกดอกเนี่ยมันจะทำให้เราพ้นทุกข์ ประสบสุขจริงไหม ถ้าเรา ตั้งจิตขอขมากรรม ในสิ่งที่ทำไว้ ขั้นแรก ใจเราดีแล้ว นะ มีผลประโยชน์เหมือนกันนะ มีประโยชน์เหมือนกันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เพราะอะไร เราได้เปล่งวาจา อโหสิกรรมได้ระลึกถึงบาปกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตแม้กระทั่งภพชาติก่อนๆนี้รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เราได้เปล่งวาจาขอขมากรรมและก็อโหสิกรรม จิตของเรามันวาง นะ กรรมบางสิ่งบางอย่างเขาก็อโหสิกรรมให้เรา ชีวิตมันก็ดีแต่ไม่ได้ดีทั้งหมด เพราะอะไรมันไม่ถูกต้องตามพระธรรมคำสอน และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ดีทุกคน จะบอกให้ว่า วิธีที่ดีที่สุด วิธีที่ดีสุดขอเจ็ดวัน นะ ท่านฟังตรงนี้ ขอให้ท่านทดสอบเจ็ดวัน ขั้นแรกอย่างที่จะมาทำนำเนี่ยแหละ ให้ท่านมีศีลก่อนเลย อธิษฐานเจ็ดวันเนี่ยศีลห้าศีลแปด ถ้าเป็นศีลแปดได้ยิ่งดีนัก นะถ้าใครมีปัญหารุมเร้าหนักมากไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินครอบครัวลูกดื้อ สามีภรรยามีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ กลับมาดูที่ตัวเองก่อน เพราะตัวเองเป็นทุกข์ มีความทุกข์ รุมเร้าอยู่ในหัวสมอง คลายมันก่อน ขั้นแรก เราเริ่มรักษาศีลเอาตามกำลัง ศีลห้าเป็นพื้นนะศีลห้าเป็นพื้นฐาน ขอเจ็ดวัน เริ่มเจ็ดวันแรก ศีลห้าเป็นพื้นฐาน สอง บูชาคุณพระรัตนตรัยสามขอขมากรรม สี่อโหสิกรรม แล้วก็ถวายมหาทาน นะ ทำแค่นี้อยู่เจ็ดวันและทุกวันให้อธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์แห่ง กุศลนี้ ให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ในปัจจุบัน ด้วยอานิสงส์แห่ง กุศลผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้าบูชาพระรัตนตรัยรักษาศีลก็ดีถวายมหาทานก็ดี เจริญเมตตาก็ดีอโหสิกรรมก็ดีกุศลเหล่านี้ มาเป็นกำลังให้ข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์ในปัจจุบัน ปัญหาต่างๆเนี่ยถ้ารวมกันแล้วก็คือทุกข์ ทุกข์คือสิ่งที่ทนได้ยาก เราไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายอันไหนที่เราไม่ไหว เราไม่ชอบ อึดอัด เราก็ใช้คำว่าทุกข์ไปเลย ง่าย นะทุกท่านใช้คำว่า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ในปัจจุบันนี้ เงินไม่มีทุกข์ไหมทุกข์ปวดท้องปวดไส้ทุกข์ไหมทุกข์หิวก็ทุกข์ รอก็ทุกข์ทุกข์ เมื่อไหร่เขาจะมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอึดอัด ที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจไม่สบายกาย เราก็ใช้ทุกข์ไปเลยเพราะมันเป็นทุกข์จริงๆนะ อธิษฐานอยู่เจ็ดวันเลย วันที่หนึ่งเริ่มศีลห้าเลยใครศีลแปดก็รักษาศีลแปดให้ดีนะ จำเป็นไหมจะต้องใส่ชุดขาวไม่จำเป็น เราอยู่แบบ ปกติให้ได้ ถ้าเราใส่ชุดขาวเดี๋ยวมันจะเป็นแกะดำซะ เราต้องไปชุดขาวในในวัดหรือในที่ที่เขาจัดให้ แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วใส่เราใส่ชุดขาวเดี๋ยว คนอื่นเขาจะ ล่วงเกินเราด้วย ความคิด ฉะนั้นเราใส่ชุดไหนก็ได้ อยู่ที่บ้าน มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวอยู่ที่การกระทำ ศีลห้าเป็นพื้น พื้นฐานของศีลห้า ศีลแปดเนี่ย เฉียบคมยิ่งนัก ให้ท่านทำให้ได้ เจ็ดวัน วันที่หนึ่งจบอธิษฐานเลยด้วยอานิสงส์แห่งการรักษาศีล ด้วยอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยอานิสงส์แห่งการถวายมหาทานด้วยอานิสงส์แห่งการ ขอขมากรรมและอโหสิกรรมนี้ มาเป็นกำลังให้ข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์ เจ็ดวัน ท่านทำอย่างนี้ไป ต่อกันนะเจ็ดวันทำให้ได้ แล้วท่านจะรู้เลย คนละเรื่องกันเลย นะเพราะพระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอนท่านจำไว้ จำหลักไว้สำคัญเลยว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาอ้อนวอน เป็นศาสนาที่ต้องทำเอง นะ ไม่มีพระเจ้าองค์ใดไม่มีเทพเทวาองค์ใดทั้งสิ้น ไม่มี มีแต่ตัวเรา สองมือหนึ่งหัว นะสองมือหนึ่งหัว เราน้อมนำพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาแล้วเราก็เดินให้ถูกนะ เราจะไปอ้อนวอนให้เทพเจ้าองค์นู้นเทพเจ้าองค์นี้พ่อปู่นู่นพ่อปู่นี่ เขาช่วยเราไม่ได้ แต่ถ้าเรามีบุญแล้วเกื้อหนุนกับเขาแล้วเขาเกื้อหนุนเราได้ ถ้าบุญเราไม่มีเขาก็ช่วยเราไม่ได้เพราะตัวเขาเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน ท่านต้องเข้าใจด้วยว่าเรามุ่งแต่จะไปขอเขาตัวเขาก็เดือดร้อน เราไม่เคยให้เขาก่อน แต่ถ้าเราให้เขาเรื่อยๆให้เขาแผ่อุทิศกุศลผลบุญให้เขาไป เทพเทวดาองค์ใดก็แล้วแต่ได้การอุทิศบุญจากเราการเจริญเมตตาจากเราเดี๋ยวเขามีกำลังเขาก็ช่วยเรา แต่คนส่วนมากแล้วบอกตรงๆเลยว่า ขี้เกียจ หวังแต่ได้อย่างเดียวอันไหนที่ลำบากไม่เอา หวังแต่จะไปขอว่าให้พ่อปู่นู้นช่วยให้เทพเจ้าองค์นี้ช่วยองค์นั้นช่วยองค์นี้ช่วยแต่บอกว่าให้คุณไปปฏิบัติตัวสิไปฝึกจิตสิไม่เอาไม่มีเวลา ขอเอาแบบง่ายๆอย่างเดียว ฉะนั้นถามว่าได้ไหม ได้บางคน ตามที่บุญของเขา ถึงที่แล้วแต่ส่วนมากแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้สั่งสมบุญเก่ามา บุญใหม่ก็ไม่สร้างบุญเก่าก็ใช้หมดแล้ว ฉะนั้น ท่านใดก็แล้วแต่ที่กำลังมีความทุกข์ ปัญหารุมเร้า มีเรื่อง รุมเร้ามากมาย ไม่ว่าจะไปแก้ทางนั้นจะไปบวงสรวงตรงนู้นจะไปบนที่นู่นที่นี่ที่นั่น ไม่เกิดประโยชน์ กลับมาดูที่ตัวเรา เริ่มที่ศีลสมาธิปัญญา หรือทานศีลภาวนาเราเริ่มตรงนี้จับจุดให้ถูก เราจับจุดให้ถูกเดี๋ยวท่านจะเดินถูกทาง พอเดินถูกทางปุ๊บท่านจะรู้เลยว่า มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร อยู่ที่ใจของเราว่ามันไม่มีอะไร ท่องไปเรื่อยๆว่ามันไม่มีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมันดับ เราไปปรุงแต่งมันเพิ่มขึ้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรท่องไว้นะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับ อยู่ที่เราสติ จำไว้ พระพุทธเจ้าสอนสติให้มีสติ แล้วน้อมมาที่ศีลสมาธิปัญญา หรือทานศีลภาวนาตามกำลังของเรา แล้วท่านจะเดินถูกทางถูกต้องล่องรอยพระพุทธศาสนา วันนี้ก็ขอให้ท่านพ้นทุกข์ ถึงความสุขคือมรรคผลนิพพานทุกท่านเถิด